The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้วงการ ไอ ที นะครับ มีประเด็นใหญ่ที่หลายคนเนี่ยอาจมองข้าม แต่จริงๆแล้วกระทบแทบทุกอุปกรณ์รอบตัวเราครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ ระบุว่า Samsung เนี่ยเตรียมปรับขึ้นราคา RAM DDR5 สำหรับลูกค้าระดับองค์กร สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอัตราขึ้นราคาที่แรงที่สุดในรอบหลายปีเลยครับ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคาพุ่งแรงขนาดนี้ เหตุผลหลักเลยคือความต้องการชิป HBM ที่สูงผิดปกติครับ อันเป็นผลจากกระแส เอ ไอ ทั่วโลก บริษัทใหญ่ๆอย่าง Nvidia เอ เอ็ม ดี Google Meta และ Microsoft นะครับ ต่างเร่งขยาย Data Center สำหรับ เอ ไอ ขนาดมหาศาล ซึ่งการประมวลผล เอ ไอ รุ่นใหม่ๆ เช่น แอล แอล เอ็ม หรือโมเดล Generative เอ ไอ ต้องพึ่งพา HBM เป็นจำนวนมากครับ แล้ว HBM คืออะไร HBM เนี่ยครับ เป็นแรมแบบความเร็วสูงสุดๆครับ มีแบนด์วิดต์เนี่ยสูงกว่าหน่วยความจำแบบปกติหลายเท่าครับ ใช้เป็นตัวป้อนข้อมูลให้ เอ ไอ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ปัญหาคือโรงงานผลิตเนี่ยมีจำนวนจำกัดครับ และ HBM เองทำกำไรมากกว่า DDR5 หลายเท่านะครับ ทำให้ Samsung เอส เค Hynix และ Micron เนี่ยครับ ต้องจัดลำดับความสำคัญ โดยหันสายการผลิตเนี่ยไปทำ HBM ก่อนครับ โดยราคา DDR5 ขนาด สามสิบสอง กิกนะครับ ถูกดันขึ้นไปที่ สองร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ หรือราว เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ และไม่ใช่แค่ตัว สามสิบสอง กิกนะครับ รุ่น สิบหก กิก ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็จะขึ้นราคาเช่นกันครับ แม้ว่านี่เนี่ยยังไม่ใช่ราคาที่เราซื้อกันตามร้านทั่วไปนะครับ แต่ทิศทางนี้เนี่ยสะท้อนว่าตลาดกำลังเข้าสู่รอบขาขึ้นแบบเต็มตัวครับ และเมื่อ HBM นะครับ ได้เวลาคิวผลิตเยอะกว่า DDR5 ตัว DDR5 เองเนี่ยก็ถูกลดกำลังลงครับ ส่งผลให้ตลาดเนี่ยเกิดภาวะตึงตัวฮะ ราคาเนี่ยก็เลยถูกดันขึ้นไปตามกลไกตลาดทันทีครับ นอกจากนี้นะครับยังมีปัจจัยสำคัญอีกหลายอย่าง เช่น ความต้องการของตัว DDR5 ในตลาด พี ซี เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นครับ เพราะ ซี พี ยู รุ่นใหม่ของ Intel และ เอ เอ็ม ดี เนี่ยใช้ DDR5 เป็นมาตรฐานครับ Supply Chain DRAM เนี่ยยังไม่ฟื้นเต็มที่ครับ หลังจากช่วงที่ตลาดเนี่ย Overstock นะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทำให้หลายโรงงานเนี่ยลดกำลังผลิตลงครับ สัญญารายใหญ่เป็นระยะยาว ทำให้ราคาใหม่เนี่ยจะส่งผลลากยาวไปตลอดปี สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้แม้แรมที่เราใช้อยู่ตั้งแต่แรม พี ซี แรมโน้ตบุ๊ก ไปจนถึงแรมในสมาร์ทโฟนเนี่ยครับ อาจต้องเผชิญภาวะราคาขึ้นพร้อมกันทั้งตลาดครับ ทีนี้นะครับผลกระทบกับผู้บริโภคคืออะไร หนึ่งเลยครับ พี ซี Gaming และโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เนี่ยอาจแพงขึ้น เพราะ DDR5 เป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับ สอง ครับ สมาร์ทโฟนระดับกลางถึงบนนะครับ อาจปรับราคาเพิ่ม เนื่องจากใช้แรม สิบสองถึงสิบหก กิกกันมากขึ้นครับ สาม ครับ ราคาคอนโซลรุ่นหน้า เช่น พี เอส หก หรือว่า Xbox เองนะครับ อาจพุ่งตามต้นทุนแรมครับ สี่ ครับ แม้แต่ DDR สี่ ก็อาจขยับขึ้นครับ เพราะโรงงานเนี่ยครับเบนกำลังไปผลิตที่ DDR ห้า และ HBM ครับ นอกจากนี้นะครับ ในตลาด DRAM เนี่ยยังมีความเป็นไปได้ว่า Samsung เนี่ยครับอาจกำลังทดสอบปฏิกิริยาตลาดครับ เพราะการขึ้นราคาระหว่างคู่ค้ารายใหญ่ มักเป็นสัญญาณว่าตลาดเนี่ยครับกำลังจะเข้าสู่รอบราคาใหม่ทั้งระบบครับ ซึ่งเราเคยเห็นกันมาแล้วหลายครั้งนะครับ ในอดีตตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ที่ราคาแรมเนี่ยทะยานแบบบ้าคลั่ง จนผู้ใช้ประกอบคอมเนี่ยต้องร้องไห้กันเป็นแถวๆเลยครับ และถ้ามองให้ลึกกันลงไปอีกนะครับ การขึ้นราคาครั้งนี้เนี่ยอาจเป็นการเตรียมตัวสำหรับยุค เอ ไอ device ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ครับ ทั้งแล็ปท็อป เอ ไอ สมาร์ทโฟน เอ ไอ และคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ครับ ที่ต้องใช้แรมมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยๆเนี่ยครับ ต้องมี สิบหก กิกถึง สามสิบสอง กิกเป็นมาตรฐานใหม่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าคุณกำลังคิดจะอัปเกรดแรมซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ หรือกำลังดูสเปคคอมเตรียมประกอบช่วงปลายปี อาจจะต้องจับตาราคาไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะแนวโน้มตอนนี้เนี่ยคือขึ้นมากกว่าลงครับ และหาก Samsung ขึ้นราคา ก็แทบจะการันตีได้ว่า Micron กับ เอส เค Hynix จะตามมาแน่นอนครับ และนี่คือสรุปทั้งหมดจาก The Guide IT ครับ ถ้ามีความคืบหน้าหรือราคาใหม่ๆจากค่ายต่างๆเนี่ย ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบทันทีนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญเรื่องฮาร์ดแวร์และวงการ เอ ไอ ในอนาคตครับผม สวัสดีครับ